Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมซ่านเองนะครับแล้วกลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคการแต่งปืน FR56 นั่นเองนะครับผมปืนในมือผมตอนนี้นะครับ ก็เป็นปืนสาย R นะครับผมที่บอกเลยว่าเป็นปืนที่ damage โอ้โหมี damage รุนแรงมากนะครับผมสำหรับตัวของปืนกระบอกนี้นะครับแล้วก็ถูก buff มาอีกนะครับผมในซีซั่นนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าปืน FR56 เนี่ยทุกคนจะถูก buff มาในเรื่องของอะไรบ้างแล้วก็จะเล่นดีขนาดไหนนะครับผมนะก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะตัวของ skin ปืนนะครับก็มาดูของแต่งกันเลยนะครับอันแรกนะครับผมใช้เป็นตัว MIP Extended Light Barrel นะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มเลย damage นะครับผมแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัวพานทานเองนะครับใช้เป็นตัว YKM Combat Stock นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว OWC Laser Tactical เองนะครับผมนะตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว กิฟสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมจะ นี่เลยนะครับผมลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับและชิ้นสุดท้ายเนี่ยคือนี่เลยนะครับ Extended Mag A นะครับผมจะบวกกระสุนมาให้เรา9นัดนะครับผมนะก็ตัวของปืนนี่เลยนะครับผม FR56 เนี่ยจะถูก buff มาในเรื่องของ การยก scope ที่ไวขึ้นนะครับผมเลยเราไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เลยไปใส่เป็นตัวของ Extended เลยนะครับผมเพื่อในยิงไกลด้วยนะครับแล้วก็เรื่อง buff ต่อไปนะครับผมนะก็จะเพิ่มของตัวคูณความเสียหายนะครับแล้วก็จะลด delay เมื่อวิ่งยิงให้เราด้วยนะครับผมนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะผมว่าปืนจะโหดขนาดไหนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในเกมมันแล้วนะครับผมได้เป็นดาวตัว Shorthouse นั่นเองนะครับผมมาจังหวะนี้ปาคอนไปก่อนเลยเดี๋ยวโดนอะไรวะน่าจะโดนระเบิดทุกคนโอ้โหถ้าเลือดจะเหลือขนาดนี้ เอาดีถ้าเลือดจะเหลือขนาดนั้นให้ผมตายเลยก็ได้นะเอาจริงอ่ะโอ้โหอย่างน้อยก็ได้คิวหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้ ปาคอนไปแล้วอยู่ไหนเอ้ยวัยรุ่นหลบอยู่ตรงนี้ไม่เห็นว่ะทุกคนโอ้โหเกินไปเปล่าวัยรุ่นเดี๋ยวปาคอนโอ้ยตกใจเอาคอนเพื่อนโอ้โหตกใจหมดเลยเอ้ย โดนเหรอโดนอย่างนี้ต้องเข้าไปสวบเลยนี่สวบมันนี่ตายไปดีเอาดีมาอีกตัวนึงก็โดนหลังยิงเหมือนทุกคนคือปืน FR56 เนี่ยทุกคนมันเป็นปืนที่ Damage ถือว่าค่อนข้างรุนแรงอัตราลั่นก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับผมคุมปืนก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมถือว่าคุมค่อนข้างง่ายอยู่นะทุกคนเห็นปะ คือปืนกระบอกนี้เนี่ยทุกคน damage มันค่อนข้างแรงนะแต่ว่ามันเหมาะสำหรับการยิงในระยะกลางนะครับผมนะกลางหรือระยะ เกือบไกลอะไรประมาณนี้เพราะ damage มันจะ drop ไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับมาไปไหนวะรุ่นผมอ่ะ ชอบโผล่จริงๆเลยตอนที่แบบว่ากำลังจะ reload นะเฮ้ย แต่โผล่มาตอนไหนก็ตายอยู่ดีนะบอกเลยช็อตเมื่อกี้เอ้ยลูกซองไปไหนลูกไปไหนตายอยู่ดีโหบอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงนะทุกคน ตายเละเหอะอะไรครับเนี่ยโดน Chopper ยิงคือปืนมันอัตราลั่นเนี่ยมันไม่ได้ถึงแบบว่าไวเวอร์อะไรขนาดนั้นทุกคนมันก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะทุกคนอาจจะสู้พวกปืนสาย SMG ในระยะใกล้ยากหน่อยหรือปืนที่มันลั่นไวๆยากหน่อยนะผมนี่ยิงทะลุไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดหนีไม่ทันว่ะทุกคนโอ้โหระเบิดบินมาจากไหนวะมันเพิ่งขึ้นไงโอ้โหพอขึ้นปุ๊บก็หนีไม่ทันละเดี๋ยวเชื่ออยู่ไหนเอ่ยระเบิดอีกแล้วเหรอโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบตายเอ้ยสองอะไรวัยรุ่นตายไปดิไหนมาอีกเปล่ามาอีกเปล่าไม่มีไม่โผล่เอ้ยมาทำไม drop shot ทำไมวัยรุ่นโอ้ Chopper เหรอโดนไปดิมาอีกเปล่าเอ้ยมาโอเคเพื่อนเก็บไปแล้วไปเอาในจุดก่อนนะทุกคนจังหวะนี้เอ้ยโดดมาทำไมกรอบเพชรเหรอเอาดิเอาดิเอาดิเป็นไงล่ะ บอกเลยว่าเป็นปืน ที่ยิงทะลุดีหนึ่งกระบอกเลยนะผมยิงทะลุถือว่าค่อนข้างรุนแรงอีกหนึ่งกระบอกเลยนะครับสำหรับตัวของปืนFR 556นะครับผมนะนี่ปาคอนดักไปก่อนโอ้ยเดินติดโอ้โหเกือบตายเกือบตายแล้วทุกคนเดินติดคอนเทนเนอร์โอ้โหสุดท้ายก็ตายอยู่ดีไม่อยากจะเชื่อเลยเมื่อกี้เดินเดินเดินไม่ไปทุกคนเดินติดคอนเทนเนอร์เฉยเลยโอ้ยังชอบเลยว่าช็อตเมื่อกี้โอ้โหอะไรครับเนี่ยไปปาคอนไปแล้วจังหวะนี้ขึ้นไปเช็คข้างบนก่อนดีกว่ามีคนหรือเปล่าเอ้ยมีไปไหนนี่ไงสองมันเลยในสองมาเปิดปืนฉีดน้ำแล้วนี่ตัวแรกผ่านไปเอาดิไม่เปล่าก็ตัวที่สองตามไปติดๆอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกนี่เปิดช็อกกาซีไปแล้วมาดิตายช็อกกาซีไปชัดมันลูกเอ้ยเดินผ่านช็อกกาซีมาดับหล่อเท่เลยโอ้เป็นไงล่ะก็ตายอยู่ดีอะบอกเลยมาอยู่ไหนกันอีกเดี๋ยวเจอปืนฉีดน้ำนะบอกเลยอยู่ไหนวะอยู่ไหนโอ้โหไม่มีไม่โผล่เฮ้ยตรงนี้เพื่อนตายโผล่เออเฮ้ยเรียบร้อยโดนเลยวะ โอ้โหผมโดนลูกซองจากข้างบนโอ้โหบางทีก็ยิงไกลเกินนะฮัลโหล มาไปไหนวัยรุ่นตายหนึ่งไปโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงใจเย็นไอไฟไปโอ้โหขนาด hip fire ก็เกือบตายทุกคนช็อตเมื่อกี้ก็อยู่แบบว่าในระยะที่ถือว่าค่อนข้างจะ hip fire ยากแต่ก็เกือบตายนะทุกคนเมื่อกี้ โดนหลุมดำแล้วเขายิงมาจากไหนวะเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะโอ้ยังชอบเลยคือมัน hip fire ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะถ้าใกล้กว่านั้นนะทุกคนมีโอกาสที่จะสังหารศัตรูได้เลยนะแต่ว่าเมื่อกี้มันค่อนข้างไกลไปนิดนึงนะทุกคนนะ เรียบร้อยโดนเลยว่าโดนลูกซองโอ้ยยังชอบเลยว่ะทุกคนมาวิ่งมาแล้วปาคอนไปเลย จะมีคนโดนหรือเปล่าก่อนเอ้ยวิ่งมาทำไมลูกซองอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเห็นไหมทุกคนมันถือว่าค่อนข้างจะสู้พวกปืนในระยะใกล้ยากนะทุกคนแต่ว่าถ้าระยะกลางเนี่ยบอกเลยว่าสู้เกือบได้ทุกกระบอกนะทุกคนเพราะปืนมันแรงคุมง่ายแล้วก็ ยิงค่อนข้างดีนะทุกคนสำหรับปืนกระบอกนี้นะแต่ถ้าระยะใกล้เนี่ยอาจจะเผื่อใจในการตายนิดนึงนะทุกคนตายดีคือมันแบบว่าซูมถือว่าค่อนข้างช้าทุกคนแต่ว่าถ้าตั้งรับเนี่ยคือปืนค่อนข้าง perfect นะครับผมนะมาผมมาดีวัยรุ่นนี่ไงตายไปจะมาเปล่าขอ reload แป๊บหนึ่งนะมาเปล่าเอ้ยมาว่ะโอ้โหยิงทะลุซากรถมาเลยแหละเชื่อลูกซองโอ้โหเกิดปุยมุ้ยเพื่อนเก็บได้อยู่โอเคได้อยู่เพื่อนมาผมวิ่งมาแล้วปุ๊บหลังไม่มีเขาไปหน้ามันเลยว่าไหนวะเอ้ยเอ้าไม่มีเอ้าอยู่ไหนอะอ๋อนี่โอ้โหไม่เห็นเดี๋ยวไม่ทันทุกคน <laughs> เขาจะวิ่งวนอะไรขนาดนั้นวิ่งวนเป็นหนังอินเดียเลยทุกคนโอ้โหเหลือเชื่อมาผมวิ่งมาแล้วโอ้ย รู้ดีอีกเนาะปาคอนไปแล้วก็นึกว่าจะโดนไม่วิ่งกลับมาหาผมอีกโอ้โหเหลือเชื่อทุกคนยังชอบเลย ไปเลยจังหวะนี้เราต้องเข้าหลังนะทุกคนเราเข้าทางหลังไหนมีตัวเปล่าไม่มีเอ้ยมีนี่หว่าตาไปเอ้ยมีอีกเหรอในจุดอยู่ไหนวะนี่ยิงกดไปโอ้โหกระสุนเราก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคนประมาณ39นัดนะนี่ไงเก็บไปอีกโอ้โหโดนลูกซองแล้วคือเอาเรื่องจะจัดนะทุกคนบอกเลยถ้าเจอด่านไกลๆนี่คือปืนกระบอกนี้โคตรเอาเรื่องนะทุกคน มาอยู่ไหนอีกวัยรุ่นแบบว่าด่านไม่ไกลมากแบบว่ากลางๆอ่ะทุกคนแบบด่านที่มันแบบ มีพื้นที่ที่ให้พวกปืน RMG AR อะไรพวกนี้บอกเลยว่าโคตรสุดนะปืนกระบอกนี้ทุกคน นะผมมาอีกเปล่านี่ไงมาสองก็แตกสองไปดีครับโอ้โหตึงๆมาอีกเหรอมาอีกก็ตายอีกไปขอปล่อยช็อกอาซีก่อนไม่ทัน โอ้โหจะปล่อยช็อกอาซีปล่อยไม่ทันมาทุกคนไปเลยช็อกอาซีไปช็อตมันโลกไปช็อตมันเลยไปช็อตมันเลยไปช็อตมันเลยเอ้ยมาดิมาทำไมมาทำไม นิดเดียวเฮ้ยขอ reload ก่อนนะใจเย็นๆบ้างก็ได้โอ้โหตอนที่ยิงกดเนี่ยไม่มากันมาตอนที่จะ reload อะทุกคนโอ้โหแทบบ้ามาไปไหนวัยรุ่นหนีทำไมวะหนีปลาตรงนี้ไปก่อนเมื่อกี้เหมือนมีเทอร์ไมต์ลอยมาทางนี้ไปเราอ้อมหลังไปพร้อมปืนฉีดน้ำคู่ใจเราทุกคนฉีดไปโอ้โหเอ้ยมีอีกตัวฉีดไปโอ้โหมาอีกเปล่าไหนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150ต่อ109นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของปืน FR 556นะครับผมก็ บอกเลยว่าเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ถูก buff มานะครับผมแล้วก็ถือว่าเล่นโอเคนะผมในระยะกลางและระยะไกลนะครับผมนะเพราะปืนกระบอกนี้เนี่ยทุกคนผมจะบอกข้อดีของมันก่อนนะก็คือมันยิงระยะกลางไกลเนี่ยดีก็คือ damage ค่อนข้าง drop น้อยนะทุกคนแล้วก็เรื่องของ ระยะยิงความคล่องตัวอะไรพวกนี้ทุกคนความคล่องตัวกับเรื่องของเวลาในการซูมมันค่อนข้างจะช้าแล้วมันจะสู้พวกปืนระยะใกล้ค่อนข้างยากแต่ว่าเรื่องความจุ magazine ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมเกือบ40นัดนะทุกคนแล้วก็เรื่องของ damage ที่ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างแรงคุมค่อนข้างง่ายคือมันเหมาะกับปืนที่ map ที่ไว้แบบยิงกันไกลๆอย่างเช่น Firing Range อะไรพวกนี้กำลังดีเลยนะครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะคนบอกเลยว่าถ้าเจอด่านไกลๆนี่คือปืนนี้เก็บเรียบทุกคนแต่ถ้าเขามาใกล้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด 26 kill นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้ว bye ฟิล